ถือว่ามานอยู่เด้พี่น้องเอ้ย มาดูดนองนี่เนาะ น้ำก็บ่ได้หลายพุ่นอ่ะป้าดป้าดป้าโอ้โห
โอ้โห คอคอ
ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่
ว้ายเออ
เฮ้อ สบายดีสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเนาะวันนี้ก็มาพบกับสาวมิกคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องอยู่ไฮ่อยู่นา บรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ยลมเย็นโอ้ยห่วยเนาะมื้อนี้ก็บ่หนาวปานใดพี่น้อง พอดีเย็นเนาะ อยู่ทงไฮ่ทงนาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มาห้วยมาฮอง มาหยังเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกัน เดี๋ยวไปเบิ่งกันพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สาวมิก กับอ้ายเนาะแล้วก็แม่พี่น้องเอ้ย มาดูดปลา ดูดปลาในห้วยนี่แหละดูดเบิ่งเนาะว่าสิมีหรือบ่ ถามมาลุ้นมาเบิ่งกันพี่น้องเอ้ยว่าสาวมิกสิได้ปลาบ่เนาะ นี่ดูดบ่นี่พี่น้อง ถามมาลุ้นถามมาลุ้น ดูดพี่พี่น้อง แล้วก็มาทางนี้ เอาสวิงตรงไว้ หมูมีจักโตออกมาทางนี้เนาะ อยู่ไฮ่อยู่นาเด็กน้อยดิ้นน้ำ มึงเหยียบน้ำด้วยล่ะ ได้สบายดีอยู่ฮะ มาลินพี่ไว้ว่าพี่สบายดี <laughs> คือบ่หนาวนี่เลยเนาะ เด็กน้อยลิ้นน้ำบ่จักหนาวพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็บ่หนาวปานใดบรรยากาศพอดี เย็นเย็น
เอาสลามไม่บ้าน
พอดีเย็นพี่น้องเลย
โอ้ว้าว
ใกล้สิบกแล้วพี่น้องทำมาลุ้นกันว่าสิได้บ่เนาะ ปลาซิวก็มีเต้น กุ้งกุ้งปลาซิว หอยจูบก็มีพี่น้องเลย เก็บเอาหอยจูบไอ้เมื่อแกงเนาะ ใส่ผักนางเลิศแซ่บๆเด้อพี่น้อง น้ำใกล้สิบกแล้วพี่น้องเลย มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาเอาปลาเนาะสาวมิกเนาะ แต่บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่แต่ก็เห็นอยู่พี่น้องเอ้ยปลาคอพี่น้อง นี่ลอยน้ำๆอยู่เนาะ โอ้ยทารุ่นทารุ่นพี่น้องเอ้ย สิได้จักโตเด้มื้อนี้เนาะ
ท่านได้ใส่ลงหน้า หาได้ไปลงเอา ให้ทางไปลง เด็กเอาเด้อ เด้อ
ใกล้สิบกแล้วทุกคน ถ้ามาเบิ่งกันเนาะ ปาดนี่ นี่ปลาคอพี่น้อง เห็นบ่ โอ้โห บกแล้วบกแล้วบกแล้ว ปาดมีอยู่พี่น้องเอ้ย มีหลายโตอยู่เนาะ ปาดถือว่ามานอยู่เด้พี่น้องเอ้ย มาดูดนองนี่เนาะ น้ำก็ไม่ได้หลายพุ่นอ่ะปาดปาดปาดโอ้โหโอ้โหพี่น้อง อีมาอีมามาเอาปลาน้ำสาวมิกเด้อ ปลาหลายโตอยู่พี่น้องเอ้ย วาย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  พูนพูนไปแล้วพูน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  ปาด อือได้แล้ว โอ้ย
เก็บหอยคุณแม่น้ำลุงสุดโย่หาหีแม่มันยังอันนี้ ห่วย เก็บหอยผูกมาต้ม
เก็บเลย
ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่
ว้ายเออ
เฮ้อ มามาพ่อแม่
นุ่งชง
โอ้
พี่น้องมาจับปลาแล้วสาวมิกนี่
อยู่น้ำเก็บยำมาเรียนผมไป
นี่นี่ปลาคอใหญ่พี่น้อง
นุ่งแต่ชงนะ นุ่งแต่ชงเด้อเออ
ปุ๊บโอ้ยบ่ทันซัก
จับปลาน้ำบกแล้วก็บ่ได้บ่
บุกเลยกับบ่ได้ นี่
ใส่ของฮะ
แนนดูดมือไปอีกคือเก่า
จับปลาย่านขี้ตม
มีบ่ข้างใน
เราจะส่งเปียกเลย
อืมอืมเก็บโลด
อยู่ในขี้ดินในงุมมึง
เก็บโลดนะ
อยู่ตามขี้ดิน
อ่ะฮะ
เก็บมาในหอยครับเมื่อแม่สิต้มที่ เออหิมะลูกล่ะ
กระปูได้น่ะใช้ใช้ให้ผมบ่
หิมะ ใส่โลดของฮะ
ใช้คุบนใช้คุน่ะ
เด็ก
คุ เก็บปลาซีใช่ครับ
เออไปชิวกับไปเหมาะซะหัน เอาไปเหมาะซะ
ช้าน้ำมา
ใส่ของฮะ บ่มีปลาซิวบ่น่ะ
เก็บเอาไม่เอฟหอย
นี่นะ
คือบ่ใส่สวิงแม่
ใส่ ใจ
มีหอยนี่เก็บเอาไหม
เก็บ
อยู่
ทั้งหลังบนตีนเจ้าก็มีอะไรกินนี่นะปลานะมีไง
ปลาบ่
เออ
เดี๋ยวคุดไว้อ่ะ
อยู่ขี้ดินงุมมันขี้ดิน
คุดไว้
เอามาเอามา
คุดไว้
หอยลายแท้
เก็บเอาแน่แม่บอก
หากมีแต่หน่วยน้อยเลย
น้อยจะไปก้อยเขาน่ะ
บ่พามากกะยาบ่พามากกะยา
เดียวด้วยกัน อันปาดไว้เป็นยังสวยกระลองนะ แล้วก็วิกมาหันได้ เอาเสียมนี่ไปฟาดฟาดไว้เอาเอา นี่ ฟาดฟาดไว้หันได้บางตื้นนะ แล้วก็ชะมาตะลองหันเอาเอานี่ เสียมนี่เอามา
นี่พี่น้อง
ไว้อยู่นะฮะ
หอยจุ
แค่ของโลด
อืมอย่างนี้
<laughs>
กุ้งมีอยู่มาหลาย น้อย
มาจะพาน้องดิหันกว่า
กุ้งน้อย ไม่ได้ปลา
เครื่องเบิ่งปลาอยู่ดิ
เมื่อไหร่ไหลลงมาหน่อย หลายแท่นหลายที่
เก็บปลาซอยไม่ตู้นี่
อืม
อู้
ไอ้เนี่ยลูกอุ้ยลูกของแน่มึงแน่นมึง
อืม
ลูกของให้เด็กนี่
หนังแม่
มีพักบ่
เขาจิตตัวไว้
ไหลลงมาเลยนะ
โอ้ ปลาน้อย
หอยยังว่า หอยยัง
หอยกี้
ฮะ
หอยกี้
อันนี้มันกิน
กี้น้อย เออรู้จักกับหอยกี้
ยังอันนี้น้อยนะหอยกี้เฮ้ยมันลูกมัน
โอ้โห
ลูกมันบ่หนักมันอยู่อืม น่ะเอาไปมันอี
อุ้ยปลาใหญ่
ไปใหญ่มันนะก็เอ็ด
อู้ ดิ้นเลยกินนี่ดิ้นเลย
ขาดถึงมัน
ดิ้นมักแห้งหนึ่งอู้ส่งเปียกเลยเฮ้ย จะได้ให้ไอ้หนาลำบ่ เที่ยวมันก็บ่ได้ยัง
ยกบ่ได้จะบ่เอา
นี่
อันนั้นบ่ปลานะ
นั่นบ่แค่ปลาปลาบ่ลูกอ่ะ
ปลาบ่นะ
ปลาบ่น่ะ
ขี้ต้มเลย
ปลาเนี่ยปลามัน
บ่รวม
อืม มันโลมนะ มันเกี่ยงเบิดเนาะ
อุ้ยปลาดินเนี่ย
เอาไปอีก
คือปลาใหญ่นี่เขาเหยียบเลย
ปลาเค็งมันจ้ะ
เนี่ยเนี่ย
ปลาซิวพี่น้องเลย
หอยจี้น้อยจัง
ได้น้อยเดียว
ก็กินอยู่
นี
โอ่
ขนาดหน่วยนี้น้อยนะหน่วยนี้
้
นี่ว่า
เห็นบ่พี่น้องได้หลายตัวตึ
โอ้
ปลาโค
น้ำลายเนาะ มาได้มามาบีบพี่
นี่นี่
อุ้ยห่างเลย
ฮะห่างใช้
ฮะ
กดเอาดีนี่
นี่ปลาเขาก็ได้หลายตัวเติบพี่น้อง มีทั้งหอย มีทั้งปูทั้งปลาเนาะ อันนี้แบ่งให้อายเมื่อปนเลยเด้อพี่น้อง อันนี้เป็นส่วนหนึ่งเนาะ อืม พอได้แกงพี่น้อง โดยพอไปพี่น้องปลาเขาก็ได้หลายเติบเนาะพอแกงพี่น้องเลย โดยสำหรับคลิปนี้สามีก็ขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเลย พอกันคลิปหน้าเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สามีเด้อพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้สามีก็ขอตัวลาไปก่อน สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ สบายดีดู
No.
No.